สวัสดีค่ะ หมอบิวขอใช้เวลาเพียงเล็กน้อยนะคะ ในการประชาสัมพันธ์นะคะสำหรับผู้ที่ต้องการสนับสนุนช่องนะคะ ก็หมอบิวออกผลิตภัณฑ์ชิ้นหนึ่งนะคะ ชิ้นนี้ค่ะเป็นปีเสียด้ายแดงนะคะ ซึ่งสำหรับใครที่ต้องการที่จะสนับสนุนนะคะ ให้หมอบิวได้ มีเงินมีทองในการออกมานะคะ ใช้ชีวิตหรือว่าทำคลิปหรือนะคะสำหรับเพื่อนๆที่สนิทกันก็จะเห็นหมอบิวมักจะโพสต์ในหน้าชุมชนนะคะ ว่าจะแบ่งเงินรายได้จากการดูดวง หรือขายกระเป๋าเนี่ยขายของมงคลต่างๆเนี่ยค่ะแบ่งไปทำบุญทำทาน แล้วก็ทำนุบำรุงพระพุทธศาสนานะคะก็สำหรับของชิ้นนี้นะคะด้ายแดงเนี่ยนะคะก็ถือว่าเป็นด้ายแห่งความโชคดีอยู่แล้วนะคะ ตามความเชื่อชาวจีน หรือแม้แต่กระทั่งไม่ใช่ชาวจีนนะคะ หากท่านเห็นด้ายแดงก็จะต้องเข้าใจว่าด้ายแดงเนี่ยเป็นด้ายแดงที่นำพาความโชคดีมาสู่ชีวิต จะมีการเปลี่ยนแปลงของชีวิตไปในทางที่ดีขึ้นนะคะ ซึ่งก่อนอื่นก็ต้องบอกว่าของนี้นะคะ ราคาไม่แพงเลยนะคะ ถูกมากค่ะ หนึ่งร้อยห้าสิบเก้า บาทนะคะ รวมส่ง อี เอ็ม เอส หนึ่งร้อยห้าสิบเก้า บาทนะคะ รวมส่งแบบด่วนพิเศษค่ะ ก็เป็นของที่ไม่ได้ปลุกเสกนะคะ เป็นของที่ไม่ได้ปลุกเสกมาก่อนเลยนะคะ เป็นความเชื่อเลยนะคะ ด้วยวิธีค่ะ ก็หมอบิวแนะนำนะคะ ให้ท่านพกนะคะ เวลาไปศาลเจ้าค่ะ หรือว่าไปวัด หรือเวลาที่ท่านนะคะ สวดมนต์อยู่ที่บ้านนะคะ ก็ของชิ้นนี้นะคะ ไม่ต้องแกะออกมาจากถุงนะคะ ก็ใช้วิธีพกนะคะ วาง อาจจะพกในกระเป๋า หรือเวลาที่ท่านไปวัดหรือไปศาลเจ้า แล้วไปอธิษฐานจิตก็หยิบของชิ้นนี้ขึ้นมาอธิษฐานจิตนะคะ ทำการ manifest นะคะ หรือเพิ่มพลังงานมงคล หรือที่เรียกว่าปลุกเสกได้ด้วยตัวเองได้เลยนะคะ หรือสำหรับใครที่มีหิ้งพระ มีโต๊ะหมู่บูชาอยู่ที่บ้านนะคะ ก็สามารถนะคะนำของชิ้นนี้นะคะ ไปตั้งที่โต๊ะหมู่บูชาที่เรากราบไหว้พระหรือสวดมนต์เป็นประจำได้เลยนะคะ ก็เหมือนเหมือนกันค่ะ เวลาเราสวดมนต์เนี่ยพลังพุทธมนต์พลังงานพิเศษ พลังงานกระแสสว่างก็จะส่งผ่านของพวกนี้อยู่แล้วนะคะ ก็เอาไปวางตรงนั้นได้เลยนะคะ เป็นตัวแทนแห่งความโชคดีนั่นเองนะคะสำหรับใครที่สนใจนะคะ ก็สามารถจิ้มลิงก์ ไลน์ ไอ ดี ที่อยู่ใน description box ด้านล่างนี้นะคะ ก็หมอบิวนะคะสำหรับใครที่อุดหนุนนะคะ ก็ต้องขอขอบพระคุณมากค่ะ หมอบิวก็จะนำเงินของทุกท่านนะคะ ส่วนหนึ่งก็เอามากินเอามาใช้ในชีวิตประจำวันนะคะ แล้วก็อีกส่วนหนึ่งค่ะ แบ่งไปทำบุญทำทานทำนุบำรุงต่อยอดพระพุทธศาสนานะคะ ดังที่เพื่อนๆจะเห็นในหน้าชุมชนอยู่บ่อยๆ ก็หมอบิวก็เอาตังจากรายได้ส่วนตรงนี้ค่ะไปทำบุญนะคะสำหรับใครที่มีจิตเมตตาเป็นกุศลและเอ็นดูในตัวหมอบิวก็สามารถจะอุดหนุนจุนเจือกันได้นะคะ ขอขอบพระคุณมากเลยค่ะ สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับทุกท่านนะคะ เข้าสู่ช่อง payliyon ซินแสวัยรุ่นทาง Channel YouTube ตรงนี้เหมือนเช่นเคยนะคะสำหรับคลิปในวันนี้ค่ะ ก็เป็นเรื่องที่ไพ่อยากบอก อี พี ที่ สิบสอง กันแล้วนะคะ ก็ตั้งแต่ อี พี นี้นะคะ ตั้งแต่วันที่ ยี่สิบ นะคะ ยี่สิบ ยี่สิบเอ็ด ยี่สิบสอง ยี่สิบสาม ยี่สิบสี่ ยี่สิบห้า ยี่สิบหก เอา ยี่สิบเจ็ด ไปเลยแล้วกันนะคะ อ่า ยี่สิบ ถึง ยี่สิบเจ็ด มิถุนายนสำหรับเรื่องที่ไพ่อยากบอก อี พี ที่ สิบสอง นะคะ ทำไมถึงครอบคลุมวันที่ ยี่สิบเจ็ด ด้วยนะคะ ก็เพราะว่าในช่วงเดือนมิถุนายนนี้ค่ะ มันเกิดปรากฏการณ์นะคะ ทั้งราหูอมจันทร์หรือที่เรียกว่า Lunar Eclipse นะคะ แล้วก็ราหูอมอาทิตย์หรือ Solar Eclipse นะคะ ซึ่ง สำหรับความเชื่อเรื่องทั้งราหูอมจันทร์และราหูอมอาทิตย์ ราหูอมอาทิตย์นะคะ Lunar Eclipse Solar Eclipse เนี่ย มันก็จะส่งผลไม่ดีต่อหลายๆราศีนะคะ เป็นช่วงที่เรียกว่าดวงแรงต้องระวังนะคะนะ หลายๆคนก็อาจจะต้องหมั่นมีสติดูแลตัวเองนะคะ สวดมนต์เป็นประจำในช่วงนี้นะคะ เอาล่ะ ก็เรามาดูกันดีกว่าว่าจากปรากฏการณ์ทั้งราหูอมอาทิตย์ หรือที่เรียกว่า Solar Eclipse และราหูอมจันทร์ในช่วงเดือนมิถุนายนเนี้ยไพ่อยากบอก อี พี ที่ สิบสอง นะคะ จะมีอะไรอยากจะบอกเราบ้างนะคะ อันนี้ก็เป็นไพ่ทั้งหมดที่ใช้ในวันนี้นะคะ เอ่อ ห้าชุดนะคะ เดี๋ยวขออย่างละสองใบนะคะ ชุดละสองใบ มาดูกันดีกว่าว่าในช่วงมิถุนายนนี้ที่เอ่อ เกิดนะคะ ทั้ง Lunar Eclipse และ Solar Eclipse ส่งผลให้แต่ละราศีเนี่ยนะคะ เป็นต้องระวังนะคะ ต้องระวังอาจจะมีเรื่องไม่ดีเกิดขึ้นกับใครหลายๆคนเนี่ยนะคะ ดูว่านะคะ ไพ่เนี่ยอยากบอกอะไรเรากันบ้างนะคะ ก็เดี๋ยวมาดูกันดีกว่านะคะ ในช่วงนี้เพื่อนๆอาจจะกดหยุดแล้วค่อยมาดูก็ได้ เพราะว่าเป็นช่วงสับไพ่นะคะ ก็ขอชุดละสองใบอย่างที่บอกนะคะ ขอชุดละสองใบ มาดูกันว่าไพ่อยากบอกสำหรับช่วง เดือนดวงแรงอันนี้นะคะ ไพ่อยากบอกอะไรเราขอชุดละสองใบนะคะ เพื่อนๆสามารถกดข้ามไปได้ก่อนหรืออะไรก็ได้นะคะ ในช่วงที่กำลังสับไพ่อันนี้นะคะ ช่วงนี้นะคะอาจจะตั้งแต่วันที่ ยี่สิบ ถึง ยี่สิบเจ็ด มิถุนายนเนี่ยเพื่อนๆอาจจะต้องสวดพวกคาถานะคะ เอ่ออาจจะเป็นคาถาสุริยบัพพาแล้วก็จันทรบัพพาก็ได้นะคะ ช่วงนี้นะคะ อ่าแล้วก็อาจจะทำบุญทำทานมากเป็นพิเศษหรือว่าอาจจะสวดมนต์ก็ได้ค่ะ ชุดละสองใบนะคะ คาถาสุริยบัพพา แล้วก็คาถาจันทบัพพานะคะ สามารถหาฟังได้หาสวดตามได้ตามอินเทอร์เน็ตเลยนะคะ ชุดละสองใบมาถึงชุดสุดท้ายกันแล้วนะคะ Whisper of Love นะคะ มาดูกันว่า Oracle ทั้งหมดนี้นะคะ อยากจะบอกอะไรกับเพื่อนๆบ้างนะคะ อันนี้สับแนวตั้งดีกว่าเพราะว่าไพ่มันอันใหญ่นะคะ ราหูอมจันทร์ไม่พอมามีราหูอมอาทิตย์ด้วย เอาต้องคว่ำไว้ก่อนนะคะ เอาล่ะ เดี๋ยวไปเรียงไพ่ให้สวยงาม เดี๋ยวกลับมาเจอกันค่ะ เอาล่ะค่ะ กลับมาแล้วนะคะ หลังจากที่ไปรวบรวมเนื้อหาไพ่นะคะ อ่า เรามาดูกันเลยค่ะว่าสำหรับเรื่องที่ไพ่อยากบอก อี พี ที่สิบสอง นี้นะคะ ในช่วงที่เกิดทั้งราหูอมอาทิตย์และราหูอมจันทร์นะคะ นะเอ่อ Lunar Eclipse Solar Eclipse เนี่ย โอ้ ในทางโหราศาสตร์ ไม่ว่าจะเป็นโหราศาสตร์ไทย หรือโหราศาสตร์ตะวันตกนะคะ เขาก็ต้องบอกว่าเป็นช่วงที่หลายๆราศีต้องระวังไว้เลยนะคะ แล้วดูว่าไพ่ออกมานะคะ ก็มีทั้งหมายเลข เจ็ดสิบแปด แล้วก็ แปดสิบสี่ นะคะ เอาล่ะ ไพ่อันนี้นะคะ ชื่อว่าไพ่ปอนะคะ ภูเขาพังทลายเนี่ย อันตรายหนักหนาสาหัสนะคะ หลายๆคนนะคะ ในช่วงที่ เอ่อ เราเปิดเข้ามาดูไพ่เนี่ยนะคะ ก็อาจจะเจอเรื่องไม่ดีนะคะ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของปัญหาสุขภาพนะคะ ปัญหาเกี่ยวกับเงินทองความรักที่มันพังทลาย หรือว่า เอ่อ อาจจะเป็นอุบัติเหตุสิ่งที่ผิดหวังต่างๆนะคะ ในช่วงอาจจะเป็นพีเรียดก่อนหน้านี้ก็ได้แล้ว ตั้งแต่ช่วงต้นเดือนมิถุนายนนะคะ หลายๆคนอาจจะเจอเรื่องที่นี่แหละค่ะ เขาเรียกว่าอันตรายหนักหนาสาหัสนะคะ อาจจะเป็นเรื่องที่คุณมีความรู้สึกว่าเฮ้ยเนี่ยเป็นสิ่งที่ไม่ดีสำหรับชีวิตเราเลยนะคะ เป็นสิ่งที่เรามีความรู้สึกว่าทำไมมันต้องเกิดกับเรา มันย่ำแย่มากนักนะคะ ไพ่ใบนี้มันก็เลยออกมาว่าภูเขาพังทลาย อันตรายหนักหนาสาหัส แล้วแต่คนบางคนก็เรื่องเงินทอง บางคนก็เรื่องความรัก บางคนก็เรื่องอุบัติเหตุ บางคนก็เป็นเรื่องเกี่ยวกับสุขภาพนะคะ เอาล่ะ ต่อไปค่ะ แต่ว่าไพ่ใบที่ แปดสิบสี่ นะคะ ไพ่ฟู ไพ่ฝูนะคะ ออกมาบอกว่าฟ้าหลังฝนเป็นช่วงเวลาเหมาะสำหรับนะคะ การวางแผนใหม่นะคะ เราจะเห็นว่าจากการเปลี่ยนผ่านจากไพ่ใบนี้ไปสู่ไพ่ใบนี้นะคะ เอาล่ะว่าสิ่งดี สิ่งไม่ดีเนี่ยมันเกิดขึ้นกับเรา แต่มันก็จะจบลงไปนะคะ เพราะงั้นอาจจะต้องอดทนหรืออาจจะต้องสูญเสียอะไรบางอย่าง อันนี้ก็เป็นสิ่งที่ต้องยอมรับนะคะ แต่เมื่อช่วงเวลาเคลื่อนที่ไปประเดี๋ยวประดาวนะคะ หลังจากที่เรื่องไม่ดีเกิดขึ้นเนี่ย เรื่องที่มันไม่ดีมันจบลงนะคะ อาจจะมีเรื่องใหม่เข้ามาแทนที่นะคะ ทาง เอ่อ เขาเรียกว่าสุภาษิตจีนมันก็บอกว่าฝูค่ะ ฟ้าหลังฝนนะคะ ยามเมื่อเจออะไรที่มันเป็นวิกฤตหนักของชีวิตหลังจากนั้นนะคะ พอเราผ่านมันไปได้ อันนี้เราก็จะเรียกว่าเห็นไหมล่ะ ฟ้าหลังฝนมีจริงนะคะ ในช่วงนี้แหละค่ะที่เรากำลังฟื้นฟูหรือยอมรับกับสิ่งที่มันสูญเสียไปได้นะคะ มันก็เป็นช่วงสำหรับที่เราจะวางแผนใหม่นะคะ หมายถึงว่าชีวิตเดินต่อไปใหม่นะ เหมือนเราได้ฟื้นฟื้นคืนชีวิตใหม่นะคะ สิ่งที่มันจบไปแล้วเราก็ต้องยอมรับนะ สิ่งที่มันเกิดขึ้นแล้วเราก็ต้องยอมรับกับมัน แล้วก็วางแผนใหม่ เพราะอย่างไรนะคะ ชีวิตเราก็ต้องมีวันต่อไปนะคะ อันนี้นะคะไพ่บอกว่ามันก็มีวันต่อไปอยู่เรื่อยๆ เพราะฉะนั้นในวันต่อไปถ้าเรามีโอกาสก็วางแผนใหม่ ซึ่งเป็นแผนที่อาจจะละเอียดรอบคอบรัดกุมขึ้นหรือว่าเราอาจจะได้ข้อคิดเตือนใจจากสิ่งที่ไม่ดีที่มันฝากให้เราเตือนไว้เนี่ยค่ะ เราก็จะได้มีความระมัดระวังในการใช้ชีวิตมากขึ้นนะคะ ประมาณนี้นะคะ ต่อไป Adventure ค่ะนะคะไพ่ใบนี้ออกมาบอกว่าชีวิตของเราทุกคนที่เกิดมาบนโลกใบนี้นะคะ มันก็เหมือนกับการผจญภัยนะคะ พอเกิดมาปุ๊บเนี่ยรู้เลยว่าต้องเจออะไรมากมายในชีวิตนะคะ ชีวิตแต่ละท่านไม่ได้โรยด้วยกลีบกุหลาบแน่นอนนะคะเอ่ออย่างกับว่าการเดินทางที่ต้องผ่านทั้งทะเลทราย ต้องผ่านทั้งอิฐหินดินกรวดที่ต้องเอ่อก้อนหินก้อนใหญ่นะคะ แม่น้ำลำธารนะชีวิตเรามันก็ผจญภัยอะค่ะ มันก็เจอได้ทุกอย่างอะนะ สุขทุกข์นะคะ เกิดแก่เจ็บตายแบบนี้นะคะ ขอให้ทำความเข้าใจว่าชีวิตเรานี่คือเส้นทางแห่งการผจญภัยนะคะ ต่อไป expansion ค่ะนะคะ ไม่ว่าจะเกิดขึ้นอย่างไรปีกเนี่ยนะคะเขาบอกว่าเนี้ยนะคะ ขออ่านแป๊บหนึ่งพอดีตัวมันเล็กมากแล้วก็ไม่ได้ใส่แว่นนะคะ spread your wings นะคะ ก็หมายถึงทุกคนน่ะนะคะเออพอดีไพ่ยูนิคอร์นเนี่ยมันแทนเอ่อเนี่ยมันแทนม้ายูนิคอร์นนะคะ ก็บอกว่าทุกคนนะคะสามารถที่จะกางปีกบินได้ในวันใหม่นะคะ มีแรงทำอะไรก็ทำไปนะคะ แผนชีวิตอยากจะทำอะไรก็โปรดจงทำนะคะ อย่ารีรอใช้คำว่าอย่างนี้นะคะคุณมีปีกที่จะบินแล้วถ้าบินไหวนะคะก็ให้บินนะคะ อย่ารีรอในการที่จะทำอะไรดีๆนะคะ เพื่อตัวเองนะคะนะให้ให้มีความรู้ให้มีความรู้สึกว่านะคะ ถ้าวันไหนเรามีแรงมีเรี่ยวมีแรงเนี่ยอยากทำอะไรให้ทำได้เลยประมาณนี้นะคะ ต่อไปค่ะ The only thing that is real is love นะคะ จริงๆไพ่ชุดนี้ชุดนี้มันเป็นไพ่เกี่ยวกับความรักนะคะ แต่ไม่ได้หมายถึงความรักแบบฉันชู้สาวอย่างเดียว อาจจะหมายถึงรักในสิ่งที่ทำรักในความเป็นตัวของตัวเองก็ได้นะคะ The only thing that is real is love คือให้คุณทำในสิ่งที่รักนะคะอันอันคุณชอบอะไรนะคะ ให้ลงมือทำได้เลยนะคะ เออ จะได้ไม่เสียดายวันเวลานะ อันนี้ไพ่ก็บอกว่า shift your focus back to love นะคะ อันนี้แหละคือโฟกัสในสิ่งที่รักอะนะ โฟกัสในสิ่งที่รักค่ะ อยากจะเเราสมมติว่าเราเป็นคนชอบถักโครเชต์ก็กลับไปโฟกัสว่าเออถักโครเชต์อย่างไรนะคะ ให้ออกมาเป็นเสื้อที่สวยงามนะคะหรือบางคนอาจจะแบบชอบงานประดิษฐ์ประดอยนะคะ งาน ดี ไอ วาย ต่างๆเนี่ยก็เพื่อไม่เป็นการเสียเวลากับวันเวลาที่มีค่านะคะ ก็เอออยากจะประดิษฐ์อะไรให้มันออกมาเป็นชิ้นงานที่สามารถขายได้นะคะ เราก็ลองทำดูนะคะ ให้ทำในสิ่งที่รักค่ะ ต่อไป Action speak loudly นะคะ อันนี้เป็นเป็นเขาเรียกว่าถ้าเราเนี่ยได้ลงมือทำเนี่ยมันจะมีเสียงดังยิ่งกว่าเราคิดในใจซะอีกนะคะ บางทีเราคิดในใจเนี่ยมันไม่คิดในหัวน่ะ มันไม่สามารถออกมาเป็นรูปธรรมนามธรรมได้นะ มันมันเป็นนามธรรมสินะ แต่มันไม่สามารถออกมาเป็นรูปธรรมได้ เพราะฉะนั้นสิ่งที่เราวางแผนคิดอยากจะทำก็ให้ลงมือปฏิบัติลงมือทำได้เลยนะคะ เพราะว่าเสียงของการลงมือทำเนี่ยมักจะดังกว่าความคิดเสมอนะคะต่อไปไพ่ใบนี้ออกมาบอกว่า breach breach นี่แปลว่าจริงๆไปดูตามพจนานุกรมนะคะ breach แปลว่าละเมิดนะคะ ละเมิดพวกพวกก็เอ่อไม่ไม่ได้หมายถึงให้คุณไปละเมิดกฎหมายหรือละเมิดกฎศีลธรรมอะไรนะ หมายถึงว่าอาจจะฉีกกฎเดิมๆของเราบ้างก็ได้นะคะ อาจจะฉีกกฎเดิมๆของเรา บางทีเราเราวางแผนกฎเกณฑ์กติกาอะไรเงี้ยนะ เราเราอาจจะนะคะรู้สึกว่ามัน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 ครอบคลุมตัวเองเกินไป มันมันอยู่ใน comfort zone นะคะ เราก็ลองทำอะไรดูบ้างนะคะ ฉีกกฎเดิมๆประมาณนี้นะ อันนี้เพื่อนๆก็จะรู้นะ บางคนบอกเออ เราก็อยากปรับเปลี่ยนอันนี้อยู่เหมือนกันนะคะ ลองดูนะคะนะ ต่อไปไพ่อีกใบหนึ่งค่ะ passion ก็คือ fire นะคะ เนี่ยลงมือทำในสิ่งที่มันเป็นสิ่งที่รักสิ่งที่ชอบทำทุกวันให้มันมี passion นะคะ อย่าลืมนะ ทุกวันมีค่าเสมอนะคะ ขอให้เพื่อนๆได้ทำในสิ่งที่คุณอยากจะทำอ่ะ คิดดูซิว่าถ้าเราตายไปเนี่ย ถ้าเราไม่ได้ทำในสิ่งที่เราอยากจะทำเนี่ย เราจะเสียดายมากนะคะ เพราะฉะนั้น passion ก็คือไฟในใจ ตอนนี้มันบอกว่าอยากลงมือทำอะไรก็ให้ลงมือทำได้เลยนะคะ ต่อไป choosing your path ค่ะ all is possible ค่ะ คุณทุกคนสามารถเลือกทางเดินของตัวเองได้นะคะ แล้วก็ให้รู้ไว้ไว้จำเอาไว้นะคะ เป็นคติเนาะ idiom ข้อหนึ่งของพวกฝรั่งเขาชอบพูดกันคือ all is possible อะไรก็เกิดขึ้นได้ค่ะ ในชีวิตนี้ของเราอะไรก็เกิดขึ้นได้ นั่นหมายความว่าทั้งเรื่องดีก็เกิดขึ้นได้นะคะ โอกาสดีๆนะคะ new opportunity ก็เกิดขึ้นได้ เฉกเช่นเดียวกับเรื่องไม่ดีค่ะ เรื่องที่เราไม่พึงประสงค์อยากให้มันเกิดทุกอย่างมันเกิดขึ้นได้เสมอ เพราะฉะนั้นไพ่เหมือนออกมาบอกว่าเวลาเนี่ยในแต่ละวันเนี่ยมันเป็นสิ่งที่สำคัญและมีค่ามากๆนะคะ แต่อย่างไรก็ดีค่ะ ทุกคนสามารถเลือกเดินในเส้นทางที่ตัวเองอยากจะให้มันเกิดนะคะ แล้วก็คิดหวังเอาไว้นิดนึงว่าอะไรมันก็สามารถเป็นไปได้ อะไรมันก็สามารถเกิดขึ้นได้นะคะ ต่อไปไพ่ใบสุดท้ายค่ะ Miracles Expect the wondrous to emerge ค่ะ Miracle คือเชื่อว่าปาฏิหาริย์มีจริงนะคะ สิ่งหนึ่งที่เป็นสิ่งที่จักรวาลมอบให้เป็นพรพิเศษสำหรับมนุษย์ทุกคนก็คือว่า ถ้าหากคุณเชื่อว่าบนโลกใบนี้ปาฏิหาริย์มีจริง คุณก็จะสามารถเจอมันได้นะคะนะไม่ว่าคุณจะเจอเรื่องไม่ดีอะไรก็ตามนะคะ ขอให้พึงคิดไว้เสมอว่าปาฏิหาริย์ดีๆจะเกิดขึ้นกับเราได้เมื่อเราต้องการให้มันเกิดนะคะ เอาล่ะ เราก็ร้องขอฟ้าประทานไปนะคะ แล้วก็เชื่อในสิ่งดีๆว่ามันจะเกิดขึ้น ก็เป็นกำลังใจให้กับเพื่อนๆในช่วงนี้นะคะ ใครที่เข้ามาดูคลิปวิดีโอนี้ถ้าหากเห็นว่า ฟังแล้วมีประโยชน์นะคะ เป็นกำลังใจที่ดีสำหรับตัวเราแล้วก็เพื่อนคนอื่นได้ก็แบ่งปันกันออกไปได้นะคะ ขอขอบพระคุณสำหรับทุกคนที่เข้ามาชมคลิปนี้แล้วไว้เจอกันใหม่ในคลิปวิดีโอหน้าค่ะสำหรับวันนี้ไปแล้วสวัสดีค่ะ